มาดูเรื่องของรายงานพิเศษของคุณยศภากันบ้างค่ะ ตอนนี้ไปเกาะติดกีฬาแห่งชาติอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้ค่ะคุณยศภาคเนี่ยจะพาไปทำความรู้จักกับกีฬาชนิดหนึ่งค่ะ เรียกว่าโรลเลอร์สกีค่ะ เมืองไทยไม่มีหิมะแล้วก็เป็นเมืองร้อนด้วย สกีแบบโรลเลอร์สกีนั้นเล่นยังไงไปติดตามได้กับคุณยศภาคค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ
เสียงที่ได้ยินนี้ครับไม่ใช่เสียงพากย์ของกีฬาแข่งเรือนะครับแต่เป็นโรลเลอร์สกีกีฬาของประเทศเมืองหนาวที่ได้เติมล้อเข้าไปเพื่อใช้ฝึกซ้อมในช่วงฤดูร้อนที่ไม่มีหิมะซึ่งสมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทยเริ่มผลักดันกีฬานี้มาร่วมสิบปีแล้วจากเดิมนำนักกีฬาลูกครึ่งมาลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยเลยการมาสร้างนักกีฬาในประเทศพร้อมตั้งเป้าหมายเห็นนักกีฬาไทยได้มีโอกาสลุ้นเหรียญรางวัลในระดับนานาชาติไม่ใช่แค่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
โรลเลอร์สกีมันไปต่อ cross country หิมะ แล้วก็ตอนนี้เราเพิ่งได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกีฬา นอกจากจะไป cross country แล้วยังต่อ biathlon ได้อีก ก็คือ cross country เหมือนเดิม แต่ว่ายิงปืนด้วย แล้วก็จากนั้นในช่วงเดียวกัน เราก็มองว่าการที่เรามีโควต้าที่สามารถ qualify ไปแข่ง alpine ได้เนี่ย เราก็คัดตัวจากเด็กที่เล่นโรลเลอร์สกีนี่แหละ เราคาดหวังผลในระยะยาวก็คือ เราจะไประดับ elite sport หมายถึงว่าเราจะพานักกีฬาให้ไประดับที่แบบแข่งขัน ไม่ได้ไปแค่แบบอ๋อประเทศไทยเขาร่วมคุณต้องจ่ายด้วยแรง คุณต้องจ่ายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และ fight ให้เห็นว่าคุณเป็น number one ได้จริงๆ
สำหรับกีฬาโรลเลอร์สกีนี้เพิ่งถูกบรรจุในกีฬาแห่งชาติเป็นปีที่สองต่อจากศรีสะเกษเกมเมื่อปีที่แล้วซึ่งปีนี้ก็มีนักกีฬาให้ความสนใจลงแข่งขันมากกว่าปีแรกเกินเท่าตัว คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจัดเต็มนะครับกับเครื่องแต่งกายและก็อุปกรณ์ของการเล่นกีฬาโรลเลอร์สกีนะครับเริ่มกันด้วยโรลเลอร์นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกับการแข่งขันกีฬาสกีแต่ว่าจะมีล้อเพราะเราใช้ในการแข่งขันบนพื้นถนนนะครับ ไม้สองอันนี้เราจะเรียกกันว่าไม้ pole นะครับแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ก็คือหมวกกันน็อกนะครับแว่นเอาไว้กันแดดกันลมแล้วก็รองเท้าสเก็ตด้วยทั้งหมดนี้รวมๆกันแล้วราคาอาจจะค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะหาซื้อค่อนข้างยากครับแต่ใครอยากจะเล่นนั้นบอกว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสามารถติดต่อได้ที่สมาคมกีฬาแต่ละจังหวัดเพราะว่าจะรับการอุดหนุนอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับจากสมาคมกีฬาสกีแห่งประเทศไทยนำไปลองหัดเล่นแล้วก็ลองฝึกซ้อมครับแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หนึ่งในนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันแล้วก็สร้างสีสันได้ไม่น้อยครับก็คือน้องโยโย่นักกีฬาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนอกจากลงแข่งขันโรลเลอร์สกีแล้วน้องโยโย่ที่รักในกีฬาต่อสู้จนถึงขั้นมีสายดำทั้งยูยิสูและเทควันโดก็เตรียมลงแข่งขันในกีฬายูโดอีกด้วย
ก็แรก ๆ ก็อาจจะคนน้อยแต่หลังๆ ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็อยากให้ทุกคนมามามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เป็นกีฬาเพิ่งเริ่มเริ่มเปิดใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็อาจอาจจะดูยากแต่ไม่ได้ยากนะคะนี่ก็แผลเต็มตัวแล้วค่ะ <laughs> ก็ ก็คิดว่าเด็กๆรุ่นรุ่นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่า มีสมรรถภาพที่ดีกว่ารุ่นใหญ่ก็เอามาแทนกันได้อะไรเงี้ยค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
กีฬาโรลเลอร์สกีแข่งขันกันที่สนามแข่งขันพิพิธภัณฑ์สงครามเก้าทัพตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ใครอยากจะมาติดตามเชียร์นักกีฬานั้นก็มาเกาะขอบถนนลุ้นกันได้ครับ